สวัสดีครับพี่น้อง มาเหตุการณ์เกษตรแบบผสมผสาน มาเรียนรู้ไปนำกันกับเฮา ตามฮอยเกษตรครับ สำหรับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเกี่ยวกับการผลิตการการผลิตไก่บ้านของเฮาเนาะพี่น้อง อาชีพเลี้ยงไก่บ้านบ่ว่าสิเฮ็ดเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจครับพี่น้อง เป็นหยังคือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจเพราะว่ามันก็เป็น อาชีพหรือการเลี้ยงไก่บ้านก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดได้ตลอดทั้งปีเด้พี่น้องบ่ต้องอาศัยฤดูกาลเพราะว่าสิฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อน ก็สามารถผลิตได้ตลอดทั้งปีเนาะแล้วก็อีกอย่างตลาดก็มีความต้องการเนาะคนก็นิยม บริโภคนิยมกินไก่บ้าน ดังนั้นเฮาก็หันมาเลี้ยงไก่บ้านกันเนาะพี่น้อง สำหรับผู้ที่กำลังมองหาอาชีพ หางานเฮ็ดกลับคืนมาอยู่บ้านหนีโควิดจากกรุงเทพกรุงไทยมาอยู่บ้าน กำลังหาแนวเฮ็ด นี่ก็ขอฝากอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจเนาะพี่น้องเลี้ยงไว้หลังบ้านในสวน ในพื้นที่ว่าง ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งกระบวนการผลิต ไก่บ้านของเฮาเนาะเริ่มตั้งแต่การเก็บไข่ เก็บไข่เอาไข่เข้าตู้ฟัก เก็บไข่เฮาเก็บไว้จักมื้อเฮาจังสิเอาเข้าตู้ฟัก มันสิอยู่ในตู้ฟักจักมื้อ แล้วก็เฮาก็สิย้ายเข้าไปตู้เกิด มื้อที่เท่าใดเฮาจังสิย้ายเข้าไปตู้เกิด หลังจากเกิดแล้วเฮาก็เอาไปอนุบาล อนุบาลเสร็จแล้วก็เอาไปขุน นี่ก็คือขั้นตอนพ่อคร่าวๆที่สิพาพี่น้องมาเบิ่งกระบวนการผลิตไก่บ้านของเฮาเนาะ เว้าแล้วก็ ไปกันเลยครับพี่น้อง อันนี้สิพาพี่น้องไปเก็บไข่ได้พี่น้องสิหมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะเบิ่งกันน่ะ เอาแหบหยังเนาะนี่บ่มีไข่นี่ฮะ อ่าอ่าเก่งใบนี้มีสอง เอากันนะ อันนี้มีหนึ่ง พี่น้องสิสงสัยว่าคือบ่มีหยังรองให้มันเนาะปกติเราก็ใส่ ฟางแห้งหรือหญ้าแห้งเนาะรองแต่รองไปมันก็เคี่ยวออกหมดพี่น้อง ในที่สุดเราก็ เลยบ่รองครับเอาง่ายๆสบายๆไปเบิ่งคอกนี้กันนะจะสิหมานบ่เนาะมื้อนี้ เป็นไงคุณนาย ให้ไข่หลายบ่น้อมื้อนี้เนาะเบิ่งกันนะ เต็งกันเลยบัดสองเลย มึงก็ดู อันน่ะ อ่าอันนี้สองตัวมีหนึ่งฟองทำไมแย่งกันแมบ แมบแบบนี้ล่ะ ดูสิอันนี้มีหนึ่งฟอง ทางมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมไม่มาโขกไข่ อันนี้มีสี่ฟองอันนี้หนึ่งฟองโอ้มันนี่ไข่แน่อยู่พี่น้อง มึงกันนะ ไปเบิ่งอีกทางหนึ่งกันนะ ไปเบิ่งคอกนี่กันนะสิหมานบ่น้อคอกนี่เนาะ เป็นยังไงคุณนายคอกนี้ ให้ไข่กันบ้างหรือยัง มาดูสิ อย่าตอดมือกันนะ มันเจ็บเด้ เอาคือบ่มีเนาะของ อันนี้ก็ว่างอันนี้ว่างว่างอ๋อ มาเบิ่งทางนี้กันนะ อ่าอย่าเด้ออย่าตอดมือกันเด้อ อ๋อมีหนึ่งฟอง อันนี้ไม่มีใครแมบหนึ่งฟองอันนี้ว่าง อันนี้มีหนึ่งฟองนี่ประมาณบันไดพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งก็นะ มาหอดขอกไม้แล้วครับพี่น้องครับเบิ่งฝั่งนี้กันนะ ฝั่งนี้เป็นยังไงเนาะ เป็นไงสาวๆ ให้ไข่กันบ้างหรือยัง สำหรับชุดนี้สิเป็นชุดที่เฮาทดลองผสมเทียมได้พี่น้อง ชุดนี้เป็นวิธีการผสมเทียมก็กำลังทดลองเนาะ เฮาสิเก็บไข่ไปเข้าตู้ฟักครับ มันสิมีเชื้อหรือบ่มีเชื้อมาเบิ่งฝีมือกัน ก็ฝากพี่น้องติดตามเด้อ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องกดติดตามไว้เด้อ ว่าผลมันสิเป็นจั่งใดเนาะ การผสมเทียมของเฮานี่ หรือการเฮ็ดไก่ขั้นตอนแต่ละอย่าง หรือการเฮ็ดเกษตร แบบต่างๆเฮาก็สินำมาอัปเดตสู่พี่น้องฟัง ให้ได้เบิ่งได้ฟังกันเรื่อยๆเนาะ ก็เฮ็ดสิ่ง ก็สิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่มีเวลาไปถ่ายทำหม้องอื่นเนาะ เฮาหยิบจับใบหยังอยู่นี่อยู่ฟาร์มเฮาเฮาก็ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังออกมา เพื่อว่ามันก็สิเป็นประโยชน์สู่พี่น้องผู้ที่สนใจหรือผู้ที่เจอปัญหา หรือผู้ที่มีความรู้อยู่แล้วมีหยังก็เสนอชี้แนะได้เด้อพี่น้องเด้อถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ วันนี้เฮาก็สิเก็บไข่เข้าไป รวบรวมไว้ครับพี่น้อง เก็บไว้ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เฮาก็จั่งสิเอาเข้าตู้ฟักเนาะ เฮาบ่ได้แช่เย็นนี่ครับเก็บในห้องอุณหภูมิปกตินี่ล่ะเดี๋ยวขั้นตอนการเอาเข้าตู้ฟัก เฮาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ ตอนนี้ขอเก็บไข่ให้เรียบร้อยซะก่อน การ เอาเข้าตู้ฟักเดี๋ยวมาติดตามกันครับ หลังจากที่เราเก็บรวบรวมไข่ได้ ประมาณหนึ่งเนาะ ก็คือระยะเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่พี่น้องเราก็สิเอามาเข้าตู้ฟักครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า ภายในตู้ฟักเราเป็นแบบใดเนาะนี่ก็คือตู้ฟักของเราครับ เป็นตู้ฟักที่เราประยุกต์ใช้ จากตู้เย็นเก่า อันดับแรกก็ต้องปิดสวิตช์ก่อนพี่น้องเดี๋ยวพัดลมสิตัดมือเนาะ เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนพี่น้อง สวิตช์อยู่ตรงนี้นะ อ่าปิดสวิตช์แล้วเราสิเอาไข่เข้าตู้ฟักครับ อ่า ต้องเขียน วันที่นำครับพี่น้องต้องเขียนวันที่ที่เราเอาเข้าตู้ฟักเนาะเราจะได้จำไว้จำได้แล้วก็จดไว้ อยู่ในตู้ฟัก สิบแปดวันครับ อยู่ในตู้ฟักสิบแปดวัน ถึงวันที่สิบแปดแล้วก็จะย้ายเข้าไปตู้เกิด จะอยู่ในตู้เกิดประมาณสามวัน มันก็จะเริ่มเจาะไข่แล้วก็ ออกมาร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ตู้ชุดนี้เป็น เป็นตู้ฟักไข่ที่เฮาประยุกต์ใส่จากตู้เย็นเก่าความจุสองร้อยสี่สิบฟองครับพี่น้อง ที่เฮาเฮ็ดเองเนาะ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์การฟักก็ถือว่าดีครับ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดละ พี่น้องอยากเบิ่งวิธีการเฮ็ดตู้ฟักก็ย้อนกลับคืนไปเบิ่งคลิปที่เฮาได้เฮ็ด ที่ผ่านมาเด้อ อันนี้เต็มแล้วไปใส่สันไม้ครับ ให้ดึงเชือก ดึงเชือกครับ ดึงเชือกแล้วเบิ่งไข่ด้วยเบิ่งเบิ่งสันไข่ด้วยมันพลิกแบบใด นี่ใส่วิธีดึงเชือกครับพี่น้องเอาบ่ต้องมาเที่ยวเปิดปิดตู้ดูๆครับแค่ดึงเชือกข้างบนนี่มันก็พลิกขึ้นพลิกลงได้เนาะ นี่มันแบบนี้การทำงาน ระบบอัตโนมือดึงครับ แบบนี้ครับ นี่เด้ เอาใส่ก่อน ชวบ ชวบ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเช็คเบื้องระบบน้ำกันนะ ระบบน้ำของเราครับ เติมน้ำเข้าไป เป็นการเพิ่มความชื้นความชื้นสัมผัสในอากาศ เติมน้ำเข้าไป น้ำพอแล้วจากนั้นเราก็ เดินเครื่องครับพี่น้อง อืมนั่นนั่นปึ๊กเป็นไงครับ เริ่มทำทำงาน นี้ก็ให้มันอยู่แบบนี้ก่อน มีเวลาเราก็ค่อยมา ดึงเชือกดึงขึ้นดึงลงแบบนี้นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เอาท่านี้ก่อนนะเอียงสี่สิบห้าองศา เอาท่านี้ก่อนก็แล้วกันสี่สิบห้าองศาเป็นไงครับพี่น้องถนนแช่ง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เอาสิเอาไปเข้าตู้เกิดเนาะครบสิบแปดมื้อซะก่อน ครบสิบแปดมื้อซะก่อนเฮาก็สิเอาไปเข้าตู้เกิดเดี๋ยวขั้นตอนการเอาไปเข้าตู้เกิด จังมาเบิ่งเนาะ เอาสมิปิดไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิ บ่ฮ้อน ครับหลังจากครบสิบแปดมื้อแล้วเฮาก็สิย้ายไข่ที่เฮาเก็บไว้ในตู้ฟักนี่เนาะสิเอาไปเข้าตู้เกิดครับเดี๋ยวเฮามาไปเบิ่งกันครับว่าลักษณะตู้เกิดของเฮามันเป็นลักษณะแบบใดครับ นี่ก็เป็นตู้เกิดที่เฮาได้ประยุกต์ใส่จากตู้เย็นเก่าแบบสองประตูเด้พี่น้อง นี่ก็ยังบ่ทันใส่ ฟังก์ชันเนาะยังบ่ทันใส่ใส่เฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวขอเวลาติดตั้งเฟอร์นิเจอร์เตรียมพร้อมวอร์มตู้เข้าไปจักหน่อยเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับหลังจากที่เฮาวอร์มตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องอุณหภูมิก็เริ่มขึ้นความชื้นก็ได้แล้วเนาะ อุณหภูมิก็สิยังบ่ทันถึงปานใดเพราะว่าเพิ่งวอร์มได้ไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง เฮาก็สิเอาไข่ที่เฮา ไปฟักอยู่ในตู้ฟักเนาะสิย้ายเข้ามาในตู้เกิดครับพี่น้องนี่ก็คือตู้เกิดของเฮาที่ได้ประยุกต์ใช้เนาะสำหรับการเฮ็ดตู้ฟักหรือตู้เกิดนั่นก็พี่น้องก็ สนใจ วิธีการเฮ็ด ลักษณะการทำงานของตู้ เกิดแล้วก็ตู้ฟักมันเป็นไปแบบใดก็ ขอให้พี่น้องย้อนขึ้นไปเบิ่งคลิปที่เฮาได้เฮ็ดผ่าน ที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง สำหรับไข่ที่เฮาสิเข้ามาในตู้เกิดมื้อนี้นะครับเฮาสิย้ายเข้าอยู่ประมาณ อ่าห้าสิบกว่าฟองครับพี่น้องมื้อนี้จริงๆตู้นี้มันก็จุได้ประมาณร้อยฟองครับ มื้อที่สิบแปดเฮาก็สิย้ายเข้ามาในตู้เกิด แต่ก่อนเฮาสิย้ายเข้ามาในตู้เกิดนี่เฮาก็สิมีการส่องไข่เด้พี่น้องเพราะว่า ว่าไข่ที่เฮาเอาเข้าตู้ฟักกัน มันเชื้อเดินบ่หรือมันมีเชื้อหรือบ่มีเนาะเพราะว่าก็จะเป็นการ ประหยัดพื้นที่ในการใส่ตู้ฟักของเฮาเนาะ อันนี้ก็ผ่านขั้นตอนการส่องไข่มาแล้วครับพี่น้องก็อยู่ที่ประมาณ สิบมื้อเนาะเฮาสิส่องไข่เนาะจริงๆมันก็เริ่มส่องได้ตั้งแต่ สี่มื้อสามมื้อสี่มื้อก็เริ่มส่องได้ได้แล้วครับพี่น้องแต่ว่ามันก็สิบ่ชัดปานใดเนาะเฮาก็สิบมื้อเฮาก็สิส่องไข่เนาะพี่น้องเพราะว่ามันก็จังสิ เห็นได้ชัดเจนเนาะสำหรับชุดนี้เฮาก็ย้ายเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาติดตามต่อไปว่ามันสิฟักได้ส่ำใดเนาะ เปอร์เซ็นต์การฟักมันสิดีส่ำใด จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับทาง YouTube เนาะตามฮอยเกษตรครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปในการกระบวนการผลิตไก่บ้านของเราเนาะ ต่อไปก็จะเป็นการมาเบิ่งว่ามันเกิดส่ำใดแล้วก็การเอาไปอนุบาล การไปขุน เราใส่อาหารหยังขุนจักเดือนมันจั่งสิได้ขาย เพราะว่าสิเฮ็ดเป็น อี พี ครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดยาวเกินไปเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยพี่น้อง ทางตามฮอยเกษตรของทางช่อง YouTube เนาะ แล้วก็เพจเกษตรทฤษฎีใหม่ไพศาลฟาร์มร้อยเอ็ด มาติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ